แล้วตรงไหนมันนั่งทานได้บ้าง
ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้น SunitJo Travel Channel นะครับ โอ้โหปลาอะไรเอ่ยนี่ปลาอะไรครับ
ปลาจาระเม็ดดำค่ะ
อ๋อจระเม็ด ปลาจระเม็ดทอดกระเทียม
ค่ะ
ปลาจระเม็ดทอดกระเทียมนะตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบบาทนะฮะโอ้รากกระเทียมเพียบเลยนะครับ ก็มีหลายอย่างนะร้านนี้นะครับโอ้มาดูกัน อ๋อนี่ผมเจอแล้วปลาปากแหลม <laughs> ปลากระทงปากแหลมนะฮะ
ไข่ทุกตัวพี่
มีไข่ด้วยไข่ทุกตัวไอ้ที่มันกัดซุนิโจก็ตัวนี้แหละครับ
อันนี้จะเป็นปลาทะเลโดยตรงเลยน้องเนื้อจะเหมือนปลาทูแล้วจะมีไข่ในท้อง
ปลาทะเล อ๋อเนื้อเหมือนปลาทู
อันนี้ที่ที่น้องเห็นเนี่ยคือไข่ของมันอร่อยค่ะแล้วจะมีก้างกลางอย่างเดียว
อ๋อมีก้างกลางอย่างเดียว
ทานแล้วจะติดใจทุกคนเลย
เนี่ยนะ
ใช่
ปลากระทงปากแหลมเอามาทอดนะครับ
เขาเรียกปลากระทงเหวและอีกชื่อนึงก็คือปลาเข็มทะเล
ทงเหว ปลาเข็มทะเล
ใช่แต่มันไม่ใช่ปลาบ้านนะ
ครับครับ
ถ้าเป็นปลาบ้านมันจะเหม็นเขียวกินไม่ได้
ใช่ใช่ เป็นปลาทะเลครับ
ใช่
นี่ครับโอ้นี่ครับผมจำมันได้มันกัดผมนะฮะ <laughs> ที่วังเบิดมีนะฮะที่ก็
แล้วจะมีเดี๋ยวก่อนพี่จะอธิบายอย่างจะมีอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เขาเรียกไอ้เงี้ยวอะตัวยาวแต่ตัวแบบนี้ยาวเป็นศอก
ฮะ อืม
ตัวนั้นก็กินเหม็นเขียวเป็นปลาทะเลเหมือนกัน
เหรอ
ใช่
มันชื่อปลากระทงปากปากแหลมเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะปากแหลมเหมือนกันแต่เขาเขาเรียกไอ้เงี้ยวนะเขาเรียกปลาเงี้ยว
อ๋อ ปลาเงี้ยวเนาะ อือฮึ
แต่บางคนเขาไม่เข้าใจเขาบอกว่าตัวเดียวกันแต่มันไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ได้เอา
อร่อยอร่อยมากแล้วเนื้อหวานไม่คาว
กินหมดแล้วซื้อไปตั้งเยอะ
พวกนี้เป็นของธรรมชาตินะกินดีนะมันไม่
ตอนนี้ที่ปลาไปถ่ายคลิปอ่ะไอ้ตัวนี้ปลานี่แหละจะกินก็เอาเลย
ใช่
แต่นี่เขามีไข่นะ
อ่าลองดูลองดูเท่าไหร่อ่ะ
มีไข่มีไข่ อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ห้าสิบ
เอาห้าสิบพอเอาเอาแค่ได้ชิมแค่ได้ชิม
เอาอันนี้แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวลองกินดูนะครับมัวได้ไปถ่ายมันลองกินดูมั่งนะฮะ
เรียนหยุดปะล่ะ อันนั้นจะเป็นปลาไข่ก็มีนะแล้วก็มีหอยหวานยี่สิบห้าบาท
ร้านยำนะฮะ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ